สวัสดีค่ะ Emilie Tarot 1111 นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนในช่องของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไป รวมไปถึงการกด Super Thanks การโอนนอกรอบค่าขนมให้กับแม่หมอ แม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาให้ไพ่ บอกสักนิดนึงนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เบื้องบนนะคะ อยากจะบอกอะไรกับ พวกคุณบ้างนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากพลังงานใช่พลังงานตรงนี่แสดงว่าเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงคุณนะคะ หากพลังงานไม่ใช่พลังงานไม่ตรง นี่ไม่ใช่ข้อความของคุณ ก็อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์ เพราะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ เราจะไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น ใบแรกนะคะ King of Air คุณเป็นคนมุ่งมั่นนะ มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะคะ กล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ ถ้าคิดจะลงมือทำหรือตัดสินใจทำอะไรแล้วไม่พลาดเป้า ไม่พลาดเป้าแน่นอนนะคะ ตัดสินใจทำอะไรนี่ จะพุ่งทะยานไปทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำเลยนะคะ ก็คือ หากตัดสินใจแล้วก็คือเด็ดเดี่ยวในพลังงานมากๆนะคะ โอ้ว้าว <laughs> Ace of Fire นะคะ หนึ่งไม้นะคะ แม่หมอว่าไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรนะในช่วงระยะเวลานี้นะ เบื้องบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นางฟ้าเทวดา ท่านกำลังคอย ไกด์ไลน์นะคะ คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจ คอยชี้นำแนวทางนะคะ ให้คุณได้ทำตาม เป้าหมาย หรืออาจจะเป็น soul plan ของคุณนะคะ ได้สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี หลายๆท่านอาจจะกำลังเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เริ่ม action แล้วนะคะ ตอนนี้นะ บางคนบางท่านนี่ create ผลงานของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงสื่อโซเชียลเป็นที่เรียบร้อย ลงมือทำ ในสิ่งที่มันเป็น soul plan ของคุณ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แม่หมอมองเห็นคุณมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยนะกับครั้งนี้นะคะคุณตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมากๆเลยว่าจะลงมือทำ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำดีไหมอะ <laughs> ทำดีไหมยังมีความลังเลสงสัยที่ผ่านมาเนาะแต่ครั้งนี้คุณตัดสินใจมุ่งมั่นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วคุณเห็นคุณรู้แล้วว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวที่จะทำให้ คุณอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข หลายๆท่านนี่ เข้าสู่ภารกิจนะคะทางจิตวิญญาณของคุณเป็นที่เรียบร้อย หลายๆท่านอาจจะได้ลงมือ ลงแรงนะคะทำกิจการร้านค้าอะไรของคุณนะคะอาจจะเป็นการขยับขยายนะคะในกิจการงานของคุณก็อาจจะเป็นไปได้ แม่หมอมองเห็นมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าคุณได้ขยับขยายงานแน่นอน เรื่องงานเรื่องการนะคะ เรื่อง ความคิดความมุ่งมั่นการตัดสินใจในเรื่องงานของคุณอะ แม่หมอว่าช่วงนี้คุณมีไอเดีย ที่มันค่อนข้างบรรเจิดนะคะ ไอเดียที่เกิดขึ้นในระยะเวลาช่วงนี้นะมันจะเป็นสิ่งที่ทำเงินให้คุณอย่างมหาศาล เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะโอเค สำหรับนี้นะคะ แม่หมอว่ามันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในจิตในใจของคุณอยู่แล้วอะค่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะ action ทำอะไร แล้ว มันจะเป็นเงินเป็นทอง แล้วมันเป็นสิ่งที่มันจะตอบโจทย์ให้กับชีวิตของคุณ ได้ประมาณนี้ค่ะ คุณรู้อยู่แล้วแหละ พอเบื้องบนมา guideline ปั๊บคุณแบบ โอ้โห get คุณ get ทันทีคุณรู้ทันที ว่าชีวิตของคุณจะดำเนินไปในทิศทางไหน โอ้โห มาเต็มๆค่ะ ครูบาอาจารย์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ออกมาบอกแล้วว่าคุณไม่ได้เดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพังนะคะใครที่ออกมาทำงานทางจิตวิญญาณนะ แม่หมอว่าบางท่านบางคนนี่ครูบาอาจารย์บอกลงมาบอกให้คุณรู้แล้วว่าเส้นทางของคุณเป็นไปในทิศทางไหนบางท่านบางคนนี่มีภารกิจลงมาเพื่อ ที่จะมาช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ตกค้างนะคะที่ตกหล่นนะ เพราะว่าคุณได้รับสายสัญญาณจากครูบาอาจารย์มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่าให้ทำสิ่งนี้นะคะ เพราะไม่งั้นนี่ดวงวิญญาณที่ตกหล่นอยู่บนโลกใบนี้มันเยอะมากเลยนะคะพวกเขาเหล่านั้นยังไม่ได้รับการปลดปล่อยอะ แต่คุณเป็นผู้ที่ลงมาช่วยเหลือนะคะ สิ่งนี้นะ แล้วครูบาอาจารย์ของคุณน่ะท่านคอย support คุณอยู่ใกล้เลยนะคะ อยู่ใกล้ตัวคุณเลยนะ ไม่ห่างเลยนะคะ แม่หมอว่าบางท่านบางคนเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ของคุณได้แล้วนะคะ โอ้โห หลายๆท่านนะคะหลายๆดวงจิตดวงวิญญาณก็แล้วกันที่คุณได้ช่วยเหลือนะคะ ในการปลดปล่อยนะ ชีวิต ของพวกเขานะ คุณดูสิเขากระโดดเลยเขาเฮ เขาดีใจกันมากเลยนะคะ จากที่เขาเคยทนทุกข์นะ ทุกข์ทรมานนะคะ เนี่ยดูด้านหลังเนี่ยมันจะมีความ มืดเนาะ มีความ หม่นหมองอะค่ะ เนี่ยครูบาอาจารย์ของคุณออกมาบอกแล้วว่าโอเค สิ่งนี้นะที่เธอควรจะลงมาทำ พอลงมาทำปั๊บนะคะ พวกเขาเหล่านั้นได้รับ เป็นที่เรียบร้อยนะ เฮกันเลยทีเดียวนะคะ เนี่ย มีความสุขไปตามๆกันนะคะ คุณคิดดูว่าเขาติดอยู่บนในมิติที่ว่าเขาไม่รู้จะไปทางไหนอะ มันมืดมิดอะ อยู่มานานแสนนาน พอคุณได้ลงมาปลดปล่อยได้ลงมาทำสิ่งเนี้ย สิ่งที่มันเป็นโซแพนของคุณอะ ลูกคุณคิดดูว่าพวกเขาจะมีความสุขขนาดไหนนะ ติดมาอยู่เนิ่นนานนะ จมอยู่กับอารมณ์เดียวเนาะ อารมณ์ที่มันเป็นความเศร้า ความทุกข์ ความไม่รู้จะไปทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ พวกเขาได้รับการปลดปล่อยนี่ เดี๋ยวเขาจะมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับคุณอีกนะเนี่ย ถ้าดีใจขนาดนี้นะ เดี๋ยว มาคอยช่วยเหลือกันแน่นอน นั่นเห็นไหม โอ้โห คุณคือสิ่งนั้นนะคะ หลายๆท่านนี้มาสายเวทเต็มๆเลยนะคะ คุณมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะ ไม่ใช่แค่ ท่านเดียวนะคะ ตอนนี้นะ แม่หมอมองเห็น มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเจ้าพระสงฆ์เนาะ แล้วก็มี สายทาง แม่พระธรณีนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมนะ พระแม่อุมานะ เป็นประมาณนี้เนาะ ที่อยู่ในสาย โพธิสัตว์นะคะ เพราะว่าในการที่คุณลงมาเพื่อช่วยเหลือนะ ดวงจิตดวงวิญญาณที่ยังตกค้างอยู่อะ แม่หมอว่าต้องเป็นสายพระโพธิสัตว์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีจิตเมตตาสูงนะคะ ลงมาเพื่อจะทำสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ใครเป็นสายปลดปล่อยนะ ดวงวิญญาณนะคะ ก็ คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะ ไว้ใต้คลิปเนาะ เราจะได้รู้จักกันนะคะ แต่ในช่องของแม่หมอแม่หมอก็เห็นมีหลายท่านนะคะ ที่เป็นสาย ปลดปล่อยดวงวิญญาณนะคะ คุณลงมาทำภารกิจนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้สำหรับนี้นะคะ สายปลดปล่อยดวงวิญญาณเนาะ มีหลายๆเยอะเลยนะคะ แต่ดวงวิญญาณที่ตกค้างนี่โอ้นะ เพราะว่าคนอะ ตุยกันแบบทุกวันอะนะ เยอะมากๆเลยนะคะ ดวงวิญญาณที่แบบไปไหนไม่ได้อะ เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้อะแม่หมอพูดถึงแม่พระธรณีทั้งๆไพ่แม่พระธรณียังไม่ออกมาใช่ไหมคะ พอเปิดออกมาก็ออกมาแม่พระธรณี พระแม่อุมานะคะเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วเนาะทั้งๆที่ไพ่ยังไม่ขึ้นมานะ แต่เนี่ยไพ่ออกมาสำทับแล้วว่าใช่ นะคะ สายนี้เลยนะคะสายอบอ้อมอารีนะคะสาย พระแม่นะคะสายพระผู้ให้นะคะ ผู้ที่ให้แบบไม่มีประมาณเนาะ อบอ้อมอารีมีเมตตามีความเป็นแม่สูงนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ธรรมดาที่ไหน The Magician พลังงานของผู้ที่ยังรู้ฟ้าดินนะคะคุณมีเซนส์มีสัมผัส คุณรับสารส่งสารจากเบื้องบนได้คุณเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ได้นะคะคุณเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนได้ คุณรับรู้พลังงานของท่านเหล่านี้ได้ คุณเป็นผู้สื่อสารและส่งต่อ ข้อมูล ส่งต่อข้อความที่อาจจะเป็นความลับของสวรรค์ ที่คนบนโลกนี้เขาพูดกันว่าความลับของสวรรค์ใช่ไหมคะ แต่ ความลับของสวรรค์นั้นไม่ใช่ความลับสำหรับคุณอีกต่อไปคุณอาจจะเป็นผู้ที่ได้ลงมาเปิดเผยสิ่งนี้นะคะ เปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ให้คนบนโลกนี้ได้รับรู้นะคะ ว่าจริงๆแล้ว ผู้คนบนโลกใบนี้ควรจะ รับรู้ข้อความและเข้าใจ ในทางที่ถูกต้องแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามนุษย์เราก็ ที่ผ่านมาก็อาจจะหลงกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นโซแพลนของคุณที่คุณจะต้องลงมานะคะเพื่อช่วยให้คนบนโลกใบนี้ได้รับรู้ ถึงข้อความเหล่านี้สักทีนะคะ โชคดีมีสุข ชัยชนะนะคะ ความสำเร็จ แม่หมอมองเห็นนะ สุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ แล้วสิ่งที่คุณได้เคยให้กับพวกเขาเหล่านั้นไป เดี๋ยวจะย้อนกลับมานะคะ มาส่งเสริม มาทำให้คุณได้มีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดี ได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จ ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในหน้าที่การงานของคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ สำเร็จ สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ดีมากๆเลยอะ ทำไมไพ่ดีจังเลย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวจะได้เฉิดฉาย <laughs> ได้เฉิดฉายแน่นอนนะคะ คนที่เขาคิดอิจฉาริษยาคุณน่ะ เดี๋ยวจะยิ่งอิจฉาขึ้นอีกนะคะ ชีวิตของคุณจะปังไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะปังมากๆเลยนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะ เดี๋ยวมันจะหรูหรามาเห่ายิ่งกว่านี้อีกนะ การเงินการงาน ความรักความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพรั่งพร้อมอ่ะ มันจะพรั่งพรูมาไหลมาสู่คุณอ่ะ เนี่ยเห็นไหม แล้วคุณไม่ได้เดินเพียงลำพังนะ เส้นทางนี้นะ คุณได้รับการคุ้มครองเห็นไหม มีบอดี้การ์ดด้วยข้างหลังนะคะ ก็เป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะคะ ที่เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นดวงจิตที่อาจจะอยู่ในภพภูมิที่ลำบากเนาะ แล้วคุณก็ให้ในสิ่งที่เขาสามารถไปปรับภพภูมิของเขาได้อะค่ะ ให้บุญให้กุศลนะคะ ให้ความเมตตาแผ่กระจายออกไปใช่ไหมคะ พอเขาได้รับแล้ว อู้ เดี๋ยวตามมาเป็นบริการดเลย เมื่อกี้แม่หมอบอกไปแล้วนะคะ บอกว่าเดี๋ยวเขาจะตามมาคอยดูแลคุณเป็นไง ไพ่ออกมาตอกย้ำแล้วว่าใช่จริงๆนะคะ ใครก็ตามนะที่ไม่หวังดีกับคุณนะ เขาจะทำอะไรปล่อยเขาค่ะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าจิตเขาคิดไม่ดีกับคุณ เดี๋ยวมันจะย้อนกลับไปเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับเป็นการที่ว่าเขาทุ่มลูกฟุตบอลใส่กำแพง โอ้ มันจะตีกลับยิ่งเขาทุ่มลูกฟุตบอลเนี่ยแรงมากขนาดไหนนะ มันจะยิ่งตีกลับไปแรงใส่เขามากเท่านั้น คุณนึกออกไหม เพราะว่าคุณเป็นพลังงานออร่านะคะ ใครส่งอะไรมานี่มันเป็นตัวสะท้อนกลับไปหาเขาเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงไปฟาดฟันแล้วใช่ไหมคะ จิตเราอยู่สูงกว่านั้นแล้วอะ เรามีแล้วก็ใช้ เรามีแล้วก็แต่งไปไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมคะ เหมือนกับพระนางสมัยพุทธกาลเนาะพระนางวิสาขาใช่ไหมที่ว่า ท่านเป็นลูกของมหาเศรษฐีน่ะ แต่ท่านบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันตั้งแต่7 ขวบเมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะเพียงครั้งเดียวอ่ะก็เกิดการจิต ที่มีบุญอยู่แล้วอะค่ะนะท่านสั่งสมบุญของท่านมาหลายภพหลายชาติพอได้ฟังพระพุทธเจ้าเทศ แค่วันเดียวอะ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันตั้งแต่7 ขวบคุณคิดดูแต่เนื่องจากท่านรวยมาก เครื่ององค์ทรงยศนี่โอ้โหประดับประดาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเราไม่สามารถไปดูได้เลยว่าเอ้ยคนคนนี้แต่งตัวมากนี่ยังกิเลสนะตัณหากลับอย่างนี้มันไม่ใช่ คนที่แต่งองค์ทรงเครื่องนี่โอ้จิตเขาอาจจะสูงก็ได้เขาอาจจะไม่ได้ยึดติดในสิ่งที่เขาประโคมลงไปก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา จิตมันอยู่ข้างในนะถ้าคนไม่ได้ฝึกไม่ได้ปฏิบัตินี้ไม่มีวันอ่านออร่าของเราได้นะคะ นอกจากคนที่มีจิตสูงกว่าเท่านั้น จะอ่านออร่าของคนที่มี ต่ำกว่าได้นะ อย่างเช่น พระสกิทาคาเนี่ยก็อ่านออร่าของ พระโสดาบันได้แบบนี้ค่ะก็คือ ระดับนี้ระดับนี้ยังอยู่ในระดับนี้ก็คือต้องต่ำกว่าเราอย่างเงี้ยเราถึงจะอ่านได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสูงกว่าเราเราอาจจะรู้ว่าสูงกว่าเราแต่ เราไม่รู้หรอกว่าท่านเหล่านั้นอยู่ขั้นไหนใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันคนที่เขาเป็นปุถุชนเนี่ย เขาไม่มีวันอ่านเขาไม่มีวันรู้พลังงานออร่าของคุณได้เขาดูไม่ออกหรอกใช่ไหมคะ แต่คุณอะมองลงไปคุณรู้เลยเอายังไม่ตื่นรู้นี่ <laughs> ใช่ไหมมองลงไปนี่รู้เลยนะไม่ตื่นรู้แต่เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เราไม่ได้ จะต้องไปจัดการอะไรเขาก็เอาโอเคไม่คุณยังไม่ตื่นรู้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ต้องได้ตื่นรู้แบบนี้ค่ะ คุณก็วางจิตแบบนี้ยกจิตเหนือทุกปัญหาทุกดราม่า แบบนี้เลย คุณเป็นแบบนั้น มันไม่มีอะไรที่มันจะชิลไปกว่านี้อีกแล้วนะไม่มีอะไรแบบเลิศดีปังปั๊วไปมากกว่านี้อีกแล้วนะ นี่ โอ้โห เพราะอะไรนะคะ ก็เพราะว่าบุญ วาสนาบารมีที่คุณเคยสั่งสมมาแล้วทุกภพทุกชาติ คุณไม่ใช่เพิ่งจะมาฝึกจะมาปฏิบัติเพิ่งจะมาทำบุญในชาตินี้ ทำมาแล้วมากมายนะคะต่อให้คุณไม่ได้ทำเองคุณก็อนุโมทนาสาธุ คุณเห็นใครทำคุณงามความดีเป็นสิ่งที่ดีคุณอนุโมทนาสาธุ เห็นไหมคะแค่นี้ก็ได้บุญแล้วใช่ไหม สั่งสมสะสมมาแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณ จริงๆอ่ะบุญวาสนาบารมีเนาะมันต้องอาศัยการสั่งสมใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเราทำทีเดียวแล้วมันจะได้มันจะเกิดผล มันก็ต้อง อาศัยการทำเป็นนิด ทำอยู่เสมอๆทำอยู่เนืองๆใช่ไหมคะ วันหนึ่งเมื่อน้ำมันเต็ม มันก็จะไหลออกมา ล้นออกมาล้นออกมา ให้ได้ชุ่มชื่นหัวใจใช่ไหมคะ แบบนี้เลย โอ้พลังงานดีมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่แหละมันเป็นบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมมาน่ะเดี๋ยวจะได้ย้อนกลับมาคุณดู3ใบนี้นะไม่ธรรมดา3ใบสุดท้ายนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ สิ่งที่คุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบุญกำลังจะส่งผลนะ บุญที่คุณได้สั่งสมมาแล้วเนี่ย ส่งผล ในเรื่องที่เป็นบวกบวกกับคุณอย่างแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้เฉิดฉายเดี๋ยวคุณจะได้ยืนอยู่ในจุดที่ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอ้าวจริงๆคุณดูการแต่งกายก็รู้แล้วใครเป็นเศรษฐี <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณจะสำเร็จเนี่ยเห็นไหม การงานการเงินนะคะไม่ว่าคุณจะหวังอะไรนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกทั้งทางธรรมทั้งทางธรรมก็มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลเห็นไหมคะทั้งทางโลกก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันล้อไปด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของคุณ ใครที่ฝึกการ manifest การแบบใช้กฎแห่งแรงดึงดูดอะ ทำคุณงามความดีแล้วก็ ตั้งมั่นตั้งใจว่าสิ่งที่คุณหวังมันจะต้องสำเร็จเนี่ยสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ อะไรจะดีอะไรจะปังขนาดนี้ สุดยอดนะ จะทำยังไงให้เข้าจอหมด <laughs> ดีจริงๆ โอ้ สุดยอดนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะยิ่งเปิดก็ยิ่งดีอ่ะจริงๆอันนี้มันก็ดีแบบสุดๆแล้วไงใช่ไหมคะ แม่หมอก็น่าจะจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆเนาะอันนี้เนาะ แม่หมอก็ขออวยพรนะคะให้ทุกๆท่านที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมและก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะวันนี้แม่หมอไปก่อนนะขอบคุณค่ะ